สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Most News นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 กุมภาพันธ์ 2558 กับเราสองคนค่ะ แนนณัฐดาก่อสุวรรณค่ะ
ค่ะและฟลุกสาวิตรีสารวาสนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านทุจริตนะคะได้จัดอบรมชี้แจงและก็สร้างความรู้ความเข้าใจค่ะเรื่องของการรักษาวินัยข้าราชการนั่นเองค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะทางอพชค่ะก็จะมีการประกวดนะคะกิจกรรมวิทย์ติดเลนนั่นเองค่ะถ้าใครสนใจในเรื่องของการถ่ายภาพต้องติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ด้วยค่ะ
รวมไปถึงค่ะทางด้านของกปน.นะคะมีการจับมือร่วมกับองค์กรสำคัญในเรื่องของการทำ MOU ค่ะนำเทคโนโลยีอวกาศนะคะมาช่วยในเรื่องของการให้บริการน้ำประปาน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งเรื่องส่งท้ายค่ะณวันนี้มีการนำเรื่องราวของเทคโนโลยี
ค่ะ
และก็นวัตกรรมในเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยปลิดชีพไข่แมลงวันทองที่จะมีผลกับเรื่องของมะม่วงที่ถือว่าเป็นผลไม้ส่งออกของประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็หวังที่จะทำให้ตลาดของผลไม้ไทยนั้นก้าวหน้าแล้วก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะโดยเฉพาะเรื่องของมะม่วงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะนำส่งออกไปที่ประเทศญี่ปุ่นรายละเอียดทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ การประปานครหลวงค่ะร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหวังที่จะนำเครื่องมือทางด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศมาประยุกต์ใช้นะคะในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำประปาค่ะแล้วก็เป็นการยกระดับการให้บริการประชาชนให้มีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพรวมถึงมีความทันสมัยนะคะซึ่งมีการร่วมลงนามกันที่สำนักงานใหญ่การประปานครหลวงกระทรวงมหาดไทยค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ คุณธนศักดิ์วัฒนฐานะผู้ว่าการประปานครหลวงหรือว่ากปน.ร่วมด้วยดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาค่ะผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือว่า GISTDA นะคะร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเพื่อนำเทคโนโลยีดังกล่าวนั้นมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการงานประปาและยกระดับการให้บริการประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยทางคุณธนศักดิ์ค่ะได้กล่าวถึงการลงนามความร่วมมือกันในครั้งนี้ว่า ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทั้งสองหน่วยงานนั้นจะได้นำเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ร่วมกัน เพื่อพัฒนาศักยภาพขององค์กร ในการให้บริการและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้านระบบประปาให้สูงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการใช้ภาพดาวเทียมที่ทันสมัยสำรวจพื้นที่บริการที่ยังไม่มีน้ำประปาใช้ เพื่อขยายเขตบริการให้เต็มพื้นที่ทั่วชุมชนเมือง รวมทั้งด้านการพัฒนาบุคลากร แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านงานวิจัย พัฒนาและนวัตกรรม เพื่อการให้บริการประชาชน อันจะส่งผลต่อความเจริญของประเทศชาติ และประชาชนต่อไปอีกด้วย ในเรื่องนี้ค่ะ เรามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณธนศักดิ์วัฒนฐานะ ผู้ว่าการประปานครหลวงค่ะ
ที่ผ่านมาทาง GISTDA เนี่ยก็ช่วยอบรมพนักงานของเราทางด้าน GIS ต่างๆนะครับและเรานำข้อมูลมาเบื้องต้นมาใช้นะครับสำหรับการเซ็น MOU ในครั้งนี้ก็มาพัฒนางานประปาให้ดียิ่งขึ้นนะครับเรามีระบบ เพื่อนำภาพถ่ายทางอากาศ ซึ่งดูพื้นที่ที่ยังไม่มีท่อประปาวางนะครับยังไม่มีน้ำประปาใช้เนี่ยเพื่อมาวางแผนที่จะวางท่อขยายเขตไปให้บริการให้ทั่วถึงพื้นที่ ซึ่งจากการดูเบื้องต้นเนี่ยคงประมาณ 20,000 หลังคาเรือนนะครับตรงนี้ที่เราจะต้องหาบริการให้ได้ ซึ่งประปาก็วางแผนว่าจะให้บริการทั่วพื้นที่ประมาณปี 2560 นี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็นำเอา ทางเรื่องภาพถ่ายอากาศนี่นะของ GISTDA นี่มาช่วยใน ดูระบบประตูน้ำของเรานะฮะบางทีว่าประตูน้ำมัน เราวางไปแล้วเนี่ยบางครั้งก็มีการถมปรับปรุงถนนใหม่ปรับปรุงทางเท้านะครับประตูน้ำก็จมไปนะฮะตรงนี้เราก็ใช้มาทำนะฮะมาทำพิกัดต่างๆนะครับมาใช้ในการดูระบบท่อของประปาของเราให้การพัฒนายิ่งขึ้นนะครับตรงนี้
ในส่วนของดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาผู้อำนวยการ GISTDA ค่ะก็ได้กล่าวต่อเนื่องด้วยนะคะว่าในส่วนของการประปานครหลวงนั้นมีความต้องการที่จะมีบริการครอบคลุมทุกพื้นที่ที่รับผิดชอบ ซึ่งทาง GISTDA เองก็มีการนำข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมที่มีความละเอียดสูงนำมาประยุกต์ใช้กับข้อมูลทางภูมิศาสตร์ที่การประปานครหลวงมีอยู่ ซึ่งสามารถจะทำให้ทราบพื้นที่การให้บริการของการประปาได้อย่างทั่วถึง โดยพัฒนาบนโปรแกรม Open Source เพื่อตอบสนองการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถช่วยให้ผู้ใช้งานนั้นเข้าใจลักษณะทางกายภาพ และข้อมูลเชิงพื้นที่ และนอกจากนี้ค่ะ ผู้ใช้งานนั้นสามารถจะเรียกดูข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมที่มีความละเอียดสูงตั้งแต่ 70 เซนติเมตร และสามารถใช้งานกับโปรแกรมประยุกต์ทางภูมิสารสนเทศได้ ในเรื่องนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ของดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาผู้อำนวยการ GISTDA ค่ะ
คือเทคโนโลยีมันมีตั้งแต่เทคโนโลยีการได้มาซึ่งข้อมูลนะครับ สมมุติอย่างที่ท่านผู้ว่ากล่าวว่าเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในภาพใหญ่เราก็ต้องใช้พวกดาวเทียมเพราะเราดูในภาพรวมนะครับว่าน้ำมันอยู่ที่ไหนอย่างไร โดยเฉพาะยิ่งเวลาเกิดเหตุน้ำท่วมน้ำไหลบ่ามาเนี่ยเราก็ต้องรักษาโดยเฉพาะยิ่งแนวคลองส่งน้ำนะครับที่เขาเพื่อการทำประปาไอการคาดการณ์ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องการใช้ อากาศยานไร้คนขับนะครับซึ่งเป็นการดูในพื้นที่จุดเล็กๆนะครับในกรณีที่เราต้องการดูในเรื่องของอย่างเช่นประตูน้ำหรือเกิดเหตุอะไรต่างๆเป็นเฉพาะจุดเฉพาะพื้นที่นะครับหรือแม้แต่มี ท่อแตกขนาดใหญ่นะครับเราก็ติดตามทางด้านนี้ได้นะฮะนอกจากนี้เราก็พยายามที่จะนำเทคโนโลยีอื่นอย่างเช่นเรื่องของสถานีเรดาร์ชายฝั่งที่เรามีอยู่ในอ่าวไทยเนี่ยถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับการประปาเพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยมันหนุนเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยามันจะกระทบเข้ามาถึงเรื่องของความเค็มในแม่น้ำซึ่งณวันเวลานี้เนี่ยนะครับหลายๆฝ่ายก็มีความเป็นห่วงถึงแม้ว่าเรามั่นใจนะครับว่าการประปานครหลวงมีแผนงานที่ชัดเจนแต่เราก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้เพราะในอนาคตเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเรื่องของอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ปรากฏการณ์แบบนี้มันรุนแรงมากขึ้นเราก็ต้องคิดไปเผื่อในอนาคตด้วยว่าในอนาคตเราจะต้องมีการบริหารจัดการอย่างไร ส่วนเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการข้อมูลการแปลภาพเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ให้บริการเพื่อให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วอย่างที่ท่านว่า เราจะทำให้การขยายเขตนะครับ 20,000 หลังคาเรือนเนี่ยภายในอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าที่ตั้งของบ้านต่างๆนี่อยู่ที่ไหนแนวที่จะวางท่อมีลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไรมีบรรจุกรรมสิทธิ์ของใครมีลักษณะของพื้นที่เป็นอย่างไรพวกนี้เป็นข้อมูลภูมิสารสนเทศพื้นฐานที่จะเอามาใช้ประกอบในการวางแผนครับ
และอย่างไรก็ดีนะคะ ความร่วมมือของทั้งสองหน่วยงานในครั้งนี้ค่ะ ก็จะมีการต่อยอดการดำเนินการวิจัยและพัฒนาด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ในเรื่องของการพัฒนากิจการประปาในอนาคต รวมถึงจะเป็นการพัฒนาบุคลากร และเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านงานวิจัย พัฒนาและนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาการให้บริการของประชาชน อันจะส่งผลต่อความเจริญของประเทศชาติ และก็ประชาชนต่อไปในอนาคตค่ะ
ค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นนะคะว่าเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมต่างๆนั้นสามารถมาประยุกต์ใช้ได้กับทุกเรื่องนั่นเองค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะทางศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านทุจริตได้จัดอบรมชี้แจงและก็สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของรักษาวินัยข้าราชการนั่นเองค่ะสำนักปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดอบรมเชิงปฏิบัติการโดยเน้นย้ำภายใต้แผนการป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบและส่งเสริมคุณธรรมให้กับข้าราชการพลเรือนค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะที่สำนักงานปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านทุจริตได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กรอบวินัยข้าราชการพลเรือนค่ะโดยได้รับเกียรติจากคุณอลงกรณ์เหล่างามผู้ช่วยปลัดกระทรวงนั้นเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมที่โรงแรมปรินซ์พาเลซมหานาคกรุงเทพค่ะซึ่งการอบรมในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมหนึ่งของการดำเนินงานภายใต้แผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบและส่งเสริมคุณธรรมในยุทธศาสตร์ที่ 4 นั่นเองค่ะในเรื่องของการเสริมสร้างองค์ความรู้ในด้านการต่อต้านการทุจริตให้กับคนในองค์กรและก็มีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่จะชี้แจงและสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการรักษาวินัยข้าราชการนั่นเองค่ะรวมไปถึงการประพฤติปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการให้เป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมนะคะประกอบไปด้วยข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการ ในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้แก่สำนักงานปลัดกระทรวง กรมวิทยาศาสตร์บริการ และสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินั่นเองค่ะ โดยได้รับเกียรติจากสำนักมาตรฐานวินัยนั่นเองนะคะสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนกพ.นั่นเองค่ะ คุณธีรนาถจตุรธรรมรงค์นิติกรชำนาญการพิเศษ และก็คุณธีรวัฒน์ไม้สุวรรณกุลนิติกรชำนาญการพิเศษเป็นผู้บรรยายนั่นเองค่ะ
เรื่องของการรักษาวินัยของข้าราชการนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นข้าราชการที่จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนคนทั่วไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะนำมาพูดถึงนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการดึงเรื่องวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมเข้ามาช่วยค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าเรื่องของผลไม้ของไทยนั้นถือว่าเป็นผลไม้ที่เป็นเศรษฐกิจส่งออกให้กับประเทศ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะมีการผลักดันนะคะ สร้างนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีค่ะ เพื่อหวังที่จะยกระดับมาตรฐานมะม่วงของไทย แล้วก็หวังที่จะเดินหน้าป้อนตลาดให้กับประเทศญี่ปุ่นที่เป็นตลาดส่งออกของเรานะคะ
ค่ะ
เรามาติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.ภายใต้สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้สนับสนุนกระบวนการการผลิตอุตสาหกรรมการส่งออกผลไม้ไทยให้ได้มาตรฐานสากล มีการจัดตั้งโรงงานต้นแบบเทคโนโลยีอบผลไม้ด้วยไอน้ำในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ซึ่งมีประสิทธิภาพรองรับผลผลิตได้วันละ 5 ตัน และยังช่วยลดการใช้สารเคมีที่สามารถทำลายไข่ของแมลงวันทองได้ ยังช่วยคงคุณค่าสารอาหารและรสชาติ ตลอดจนการยืดอายุของผลไม้ที่ผ่านการอบได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะทางด้านของคุณยงวุฒิ สวพฤกษ์ค่ะ ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.ก็ได้กล่าวชี้แจงในภายหลังจากการเป็นประธานในพิธีเปิด ศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีการอบผลไม้ไทยด้วยไอน้ำเพื่อการส่งออกทางภาคเหนือตอนบน เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมาที่ตำบลแม่จั๊วอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะว่าจากมาตรการสากลในการควบคุมการส่งออกผลิตภัณฑ์หรือว่าผลิตผลการเกษตร มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ประกอบการผลไม้ไทยที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศนั้น จะต้องให้ความสำคัญในด้านคุณภาพ โดยเฉพาะขนาดที่เป็นเกรดพรีเมียม ต้องปราศจากแมลงศัตรูพืช ซึ่งส่วนใหญ่สามารถที่จะกำจัดโดยใช้วิธีการอบไอน้ำที่จะเป็นกระบวนการที่ทำให้ผู้บริโภคนั้นมีความเชื่อมั่นและมั่นใจได้ว่าได้บริโภคผลไม้ที่มีรสชาติดีและปลอดภัยจากประเทศไทย ดังนั้นเพื่อเป็นการสนับสนุนการส่งออกผลไม้จากพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้มีการมอบหมายให้ทางวว.และอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือดำเนินการพัฒนาเทคโนโลยี การอบไอน้ำขยายไปสู่ภาคอุตสาหกรรม เพื่อเป็นการยกระดับกระบวนการการผลิตและมาตรฐานของผลไม้จากประเทศไทย โดยเป็นการปรับปรุงเป็นโรงงานต้นแบบเทคโนโลยีการอบผลไม้ด้วยไอน้ำในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน เรื่องนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณยงวุฒิ สาวพฤกษ์ค่ะ
จากวันนี้นะครับการส่งออกผลไม้ของประเทศเราเนี่ยมันก็จะโดนข้อที่เรียกว่าการกีดกันหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพนะครับแล้วก็การปนเปื้อนนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นยกตัวอย่างของไข่ของแมลงวันเป็นต้นนะครับหรือสารตกค้างทางบ้านการเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เทคโนโลยีเนี่ยที่เรานำมาใช้ในการทำที่เรียกว่ากระบวนการ post harvest ก็คือหลังการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งตั้งแต่ว่ามาล้างนะครับน้ำยางออกอย่างเช่นมะม่วงถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นมะม่วงนะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็มาแช่น้ำคลอรีนนะครับที่มีประมาณพอควรเท่านั้นเองนะครับเพื่อขัดล้างผิวล้างอะไรต่างๆแล้วก็ฆ่าเชื้อในระดับหนึ่งเสร็จแล้วก็จะนำเข้ามาที่อบด้วย steam ที่ความร้อนประมาณ 41 องศานะครับ 20 นาทีเนี่ยมันก็สามารถรักษาความสด นะครับความสวยของผิวนะครับแล้วก็ ข้อสำคัญที่สุดก็คือไม่มีสารปนเปื้อนนะครับโดยเฉพาะอย่างที่ผมเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นสารตกค้างหรือไข่ของแมลงวันนะครับซึ่งต่างประเทศก็กังวลมากในการที่ติดเชื้อพวกนี้ไปแล้วมันก็จะไปเพาะเป็นตัวนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะไปแพร่ในประเทศของเขานะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพมากนะครับก็เรียกว่าทันสมัยที่สุดในประเทศไทยนะครับจะมีการ control นะครับแต่ละ pallet ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นของมันนะครับแต่ละถาดเนี่ยสามารถวัดอุณหภูมิแยกได้หมดเลยนะฮะนี่คือจุดเด่น แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมี QC ด้วยก็คือว่ามีการสุ่มตรวจนะครับว่าข้างในเนี่ย เมื่อออกมาแล้วเนี่ยความร้อนเนี่ยที่ 47 องศาเนี่ยเราก็จะมี นะฮะ ตัวเหมือนเข็มเนี่ยที่แทงเข้าไปในเนื้อนะครับติดใกล้ๆกับเมล็ดเลยนะครับเพื่อวัดอุณหภูมิว่าจะได้อุณหภูมิตามที่เราต้องการไหมไม่ใช่แค่ข้างนอกอย่างเดียวต้องเป็นข้างในด้วยนะครับมันถึงจะเป็นก็เรียกว่าเป็นจุดที่พอเหมาะพอควรพอดีนะครับที่จะทำรักษาสภาพของความสดนะครับแล้วก็ การฆ่าเชื้อทั้งหมดอย่างสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าตรงนี้มันไม่เป็นตามนั้นก็ถือว่าไอ้ ถาดนั้นนะครับ ก็จะต้องถูกคัดออกไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่มี QC อยู่ตลอดทุกๆการป้อนเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีนัก <coughs> เจ้าหน้าที่ของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่จะต้องมาดูแลนะครับในการควบคุม นะฮะที่ไอ้ QC ตัวนี้เขาจะเป็นคนตรวจเองเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะเช็คอยู่ตลอดทุกแบตช์ที่เราใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เอามานะครับตั้งแต่กระบวนการทุกมันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการการันตีได้อย่างหนึ่งว่านะครับก็เมืองนอกเองก็มาตรวจตรงนี้ด้วยตั้งแต่ต้นก็คือการผลิตที่นี่นะครับเมื่อส่งไปเขาเวลาเขาตรวจก็จะไม่มีการตีกลับหรือนะครับจะเป็นข้อที่จะทำให้เราเสียหายนะฮะ เทคโนโลยีนี้เนี่ยถามว่า มันเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันมาในระยะหนึ่งใช่นะครับแต่ว่าการที่เราจะมีกระบวนการอย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ยของเรื่องของการ จะจุ่มล้างยางก่อนนะครับแล้วก็ล้างด้วยคลอรีนนะครับล้างด้วยน้ำร้อนที่อุณหภูมิตรงนี้ก่อนเนี่ยเป็น automation ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ววทำขึ้นมา
และนอกจากนี้ค่ะทางด้านคุณพิมพ์ใจมัตสุโมโตะนะคะท่านเป็นกรรมการบริษัท P&F เทคโนจำกัด ก็ได้กล่าวถึงทิศทางของการผลิตมะม่วง เพื่อการส่งออกสู่ AEC ค่ะว่ามะม่วงถือเป็นผลไม้นำร่องโครงการที่นำเข้าสู่โรงงานดังกล่าว ซึ่งทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย มีการปลูกผลไม้กันอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่จังหวัดแพร่ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการปลูกมะม่วงพันน้ำดอกไม้สีทอง เนื่องจากว่ามีสภาพภูมิประเทศ และสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสม โดยมีการเพาะปลูกกว่า 4,000 ไร่ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของจังหวัดอื่นๆ ในเขตภาคเหนือตอนบนได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ยังมีพื้นที่ปลูกมะม่วงอีกกว่า 6,000 ไร่ และไม่เพียงแต่มะม่วงที่เป็นพืชเศรษฐกิจเท่านั้น ผลไม้ชนิดอื่นๆ เช่นมังคุด กล้วย สับปะรด ก็ยังมีคุณภาพ และศักยภาพในการส่งออกเช่นเดียวกัน โดยประเทศไทยนั้นมีการส่งออกผลไม้ คิดเป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่า 1.7 หมื่นล้านบาทต่อปี มีประเทศผู้นำเข้าที่สำคัญ ซึ่งก็ได้แก่ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี ในเรื่องนี้ค่ะ เรามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณพิมพ์ใจมัตสุโมโตะกรรมการบริษัท P&F Techno จำกัดค่ะ
ที่โรงอบที่นี่ศูนย์เรียนรู้ที่นี่ถือว่าเต็มขบวนการเลย เป็นขั้นตอนที่ถูกวิธีการ ตั้งแต่การรับวัตถุดิบเข้ามา แล้วก็การที่ดิดน้ำร้อน แล้วก็ขั้นตอนตัวที่เครื่องจักรของววเขาคิดผลิตออกมา พัฒนาตัวนี้ได้ดีมากนะคะเพราะณตอนนี้ถือว่าลง ที่นี่เป็นที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าทางกรุงเทพเราเองยังไม่สมบูรณ์ขนาดนี้นั้นขบวนการขั้นตอนที่จะส่งออก ถ้าเรา สมบูรณ์แบบขนาดนี้ก็เป็นที่ลูกค้าในต่างประเทศที่จะซื้อกับเรา มีความมั่นใจขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราขบวนการไม่ครบ มันก็อาจจะมีเรื่องของ การ เปลี่ยนแปลงสภาพของสินค้านะคะ เพราะจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ย ขบวนการเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็น การส่งออกถ้าเราสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าต่างประเทศ ก็จะขายได้มาก เพราะเขาสบายใจว่าขบวนการเทคโนโลยีของเราเราพร้อมนะคะ เพราะคือหนึ่งถ้าขบวนการตั้งแต่การเก็บเกี่ยวมาถึงการส่งออก ถ้ามันไม่พร้อมมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพ ตามขั้นตอนนะคะค่ะงั้นตลาดมะม่วงก็ถือว่าเป็นความต้องการ ของต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะคะ
ทั้งนี้ค่ะในส่วนของโรงงานต้นแบบเทคโนโลยีการอบผลไม้ด้วยไอน้ำที่ทางวว.ได้มีการดำเนินการปรับปรุงสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนั้นก็จะถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ในการพัฒนาเทคโนโลยีการอบผลไม้ด้วยไอน้ำที่ได้มาตรฐานซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าสามารถที่จะรองรับผลิตผลไม้ในพื้นที่ 10 จังหวัดภาคเหนือตอนบนรวมไปถึงจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรก็นับได้ว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันโดยมีการใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับพี่น้องเกษตรกรเอกชนวิสาหกิจชุมชนสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพและสามารถที่จะรองรับผลผลิตมะม่วงได้วันละ 5 ตันสามารถที่จะทำลายไข่ของแมลงวันทองได้และก็ยังเป็นการคงคุณค่าของสารอาหารและก็รสชาติของผลไม้เอาไว้ตลอดจนถึงเรื่องของการยืดอายุของผลไม้ที่ผ่านการอบได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์และยังรวมไปถึงเรื่องของมาตรฐานที่สามารถจะส่งออกมะม่วงไปยังประเทศที่มีกฎหมายเกี่ยวกับการกักกันพืชที่เข้มงวดได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะนั่นก็คือผลไม้ที่ส่งออกนะคะแล้วก็ทำรายได้มหาศาลให้กับประเทศไทยเรานั่นเองค่ะแต่ก็ยังคงคุณภาพในเรื่องของรสชาตินะคะที่ทำให้มะม่วงทั้งลูกนั้นเป็นรสชาติเดียวกัน
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะด้วยมีการใช้สารเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ฆ่าไข่แมลงวันทองนี่นะคะทำให้รสชาติของมะม่วง
เปลี่ยนแปลงไป
เปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ไม่หวานทั้งลูกนั่นเองค่ะแต่ด้วยวิธีนี้นะคะจะทำให้มะม่วงนั้นมีรสชาติเดียวกันทั้งลูกนั่นเองค่ะทำให้รายได้ที่จะเข้ามานั้นมากขึ้นกว่าเดิมค่ะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องที่จะชวนคุณผู้ชมค่ะรวมถึงน้องๆและก็เยาวชนนะคะใครที่ชอบถ่ายภาพ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามีการประกวดถ่ายภาพด้วยนะคะทางอพวชค่ะชวนส่งภาพถ่ายนะคะประกวดกิจกรรมวิทย์ติดเลนค่ะ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวช ได้จัดโครงการประกวดภาพถ่ายวิทย์ติดเลนค่ะหรือชื่อนะคะในภาษาอังกฤษที่ว่า Science is out there นั่นเองค่ะหวังที่จะสร้างความตระหนักเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่อยู่รอบตัวเราให้กับสังคมนะคะผ่านการถ่ายภาพนั่นเองค่ะโดยแบ่งออกเป็น 6 หัวข้อด้วยกันนะคะเช่นดินกำเนิดแห่งสรรพสิ่งแสงสรรพันเรื่องและมหัศจรรย์ธรรมชาตินั่นเองค่ะสนใจส่งภาพเข้าประกวดได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะที่ www.facebook.com/nsmthailand นั่นเองค่ะทางด้านคุณสาครชนะไพฑูรย์รองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวชนะคะก็เปิดเผยค่ะว่าปัจจุบันนั้นการถ่ายภาพเป็นเรื่องง่ายแล้วก็เรื่องใกล้ตัวนั่นเองค่ะเพราะในมือถือแทบจะทุกเครื่องนะคะสามารถถ่ายภาพได้แล้วก็ยังแชร์ภาพถ่ายต่างๆนั้นไปที่โซเชียลมีเดียมากมายค่ะ ทางอพวชเองนะคะในฐานะที่มีภารกิจต่อสังคม ในการสร้างความตระหนักทางด้านวิทยาศาสตร์ จึงหยิบเอาความนิยมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้นะคะ ที่ชอบถ่ายภาพแล้วก็แชร์ภาพค่ะ มาสร้างความตระหนักทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยเพิ่มมุมมองความรู้ หาเหตุและผลขององค์ประกอบภายในภาพ ซึ่งแต่ละภาพที่ถ่ายออกมาอย่างสวยงามนั้นนะคะ เป็นพื้นฐานของกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ด้วยการจัดโครงการประกวดภาพถ่ายวิทยาศาสตร์ ผ่านสื่อออนไลน์กับอพวช ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าวิทย์ติดเลนนั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการวิทย์ติดเลนนี้นะคะ แบ่งการจัดประกวดออกเป็น 2 ประเภท 6 หัวข้อด้วยกันค่ะสำหรับรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี และประชาชนทั่วไปดังนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเข้าร่วมประกวดนะคะ ก็จดรายละเอียดไว้ได้เลยนะคะ รอบที่ 1 ค่ะ ตั้งแต่ธันวาคมปี 57 ถึงกุมภาพันธ์ปี 58 นี่แหละค่ะ ใช้ชื่อเรื่องนะคะในหัวข้อในการประกวดค่ะ
ค่ะ
ดินกำเนิดแห่งสรรพสิ่งนะคะ ซึ่งจะหมดเขตส่งผลงานวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ตัดสินผลงานวันที่ 26 กุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็ประกาศผลวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะ
ในหัวข้อต่อไปนะคะก็จะเริ่มประกวดกันตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม 2558 แล้วก็จนถึงเมษายนค่ะกับเรื่องราวของแสงสรรพันเรื่องค่ะหมดเขตการส่งผลงานนะคะวันที่ 27 เมษายนประกาศผลในวันที่ 1 พฤษภาคมโดยจะทำการตัดสินในวันที่ 30 เมษายนค่ะ
ค่ะหัวข้อที่ 3 นะคะ วิถีแห่งน้ำค่ะ ช่วงเวลารับสมัครนั้นอยู่ที่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงมิถุนายนปี 58 นะคะ แล้วก็จะหมดเขตส่งผลงานค่ะวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ ตัดสินผลงานวันที่ 30 มิถุนายนค่ะ แล้วก็ประกาศผลวันที่ 1 กรกฎาคมนั่นเองค่ะ
หัวข้อต่อไปนี่ง่ายมากเลยนะคะแล้วก็น่าสนใจจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวและใกล้มากๆ
ค่ะ เดี๋ยวจะส่งเลยอันนี้ค่ะ
<laughs> เรื่องสัตว์โลกน่ารัก
อันนี้ค่ะ
ใกล้เคียงก่อน
ใกล้เคียงค่ะ เราหาอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวแล้วก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราเจออยู่ทุกวัน
<laughs> ค่ะ
แล้วนำเสนอผ่านการภาพถ่าย
ในมุมมองภาพถ่ายโดยฝีมือของเราเนี่ยแหละค่ะ
ของแต่ละคน นะคะ อาจจะเป็นการคิดแบบมีเหตุมีผลนะคะ
ก็ ค่ะ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะช่วงระยะเวลาที่รับสมัครก็จะอยู่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมไปจนถึงสิงหาคมค่ะหมดเขตในการส่งผลงานวันที่ 27 สิงหาคม 2558 ท่านคณะกรรมการจะทำการตัดสินผลงานในวันที่ 31 สิงหาคม 2558 แล้วก็ทำการประกาศผลในวันที่ 1 กันยายน 2558 ค่ะ
ค่ะ ประเภทถ่ายภาพยอดเยี่ยมนะคะ รอบที่ 1 นะคะ จะเป็นเรื่องของมหัศจรรย์ธรรมชาติ คืออะไรก็ตามที่เราเห็นอยู่รอบตัวที่เป็นธรรมชาติสามารถถ่ายเข้ามาแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยนะคะ ในช่วงเวลาการรับสมัครค่ะ ธันวาคมปี 57 จนถึงมีนาคมปี 58 เลยนะคะ หมดเขตส่งผลงานวันที่ 27 มีนาคมค่ะ ตัดสินผลงานวันที่ 9 เมษายนนะคะ ประกาศผลวันที่ 10 เมษายนนั่นเองค่ะ
หรืออีกหนึ่งหัวข้อนะคะในประเภทภาพถ่ายยอดเยี่ยมค่ะก็สามารถส่งได้เลยค่ะกับหัวข้อที่มีชื่อว่าโลกใหม่ใบจิ๋วหัวข้อนี้จะเริ่มส่งได้ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน 2558 นะคะไปจนถึงกรกฎาคม 2558 หมดเขตส่งผลงานค่ะวันที่ 29 กรกฎาคม 2558 แล้วก็ทำการตัดสินในวันที่ 10 สิงหาคม แล้วก็ทำการประกาศผลในวันที่ 11 สิงหาคม 2558 ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่กองการสื่อสารวิทยาศาสตร์อพวช ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 025779999 ค่ะ ต่อหมายเลข 1473 และ 1475 หรือเข้าทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ www.nsm.or.th และก็ /contest นั่นเองค่ะ นี่คือหยิบเรื่องง่ายๆ ที่เราใช้อยู่ในทุกๆวัน มือถือทุกคนต้องใช้ค่ะ
ค่ะ
และฟังก์ชันในมือถือเดี๋ยวนี้นะคะ ก็มีเรื่องของภาพถ่ายเข้ามาด้วยโหมดต่างๆกัน วิธีการนำเสนอภาพก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน
ใช่แล้วล่ะค่ะ
มีหลากหลายหัวข้อให้เราได้เลือกส่งกันนะคะ จริงๆแล้วถ้าใครอยากจะส่งทุกหัวข้อก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ
ถ้ามีโอกาสอยากจะให้ร่วมส่งกันในทุกหัวข้อนะคะเพราะถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเราที่ชอบถ่ายภาพแชะแล้วแชร์นี่แหละค่ะถือว่าเป็นโครงการดีๆที่น่าสนใจที่คุณชอบทำอยู่แล้วแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงหน้าค่ะ Most World วันนี้น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะเพราะว่ามี robot ตัวใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการค้นหาลาวาหรือว่าไปบุกอยู่ในภูเขาไฟนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะลงไปดูได้เพราะว่าในเรื่องของความอันตรายแล้วก็ความร้อนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทาง NASA มีการทำหุ่นยนต์ขึ้นมาใหม่นะคะเป็นรุ่นที่2ค่ะมีชื่อว่า
ค่ะ
Volcano Bot 2 ค่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะแว่นคอมพิวเตอร์อัจฉริยะอันนี้น่าสนใจมากๆ
ค่ะ พอฟังแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆเมื่อก่อนฟังแล้วรู้สึกว่ามันไกลตัวจังเลย
ค่ะ
แว่นแบบนี้จะมีอยู่จริงหรือเปล่า วันนี้มีจริงแล้วและสามารถทำอะไรได้บ้างต้องติดตามนะคะ ส่วนในช่วง Most 4D ค่ะ ทางสวทชนั้นจับมือกับอีก2หน่วยงานค่ะ นั่นคือสสวท และก็สพทนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาเด็กวิทย์และก็คุณครูให้มีศักยภาพก้าวไกลในเข้าสู่ในยุคของประชาคมอาเซียนนั่นเองค่ะทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน
ค่ะ
Most News ค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ